สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหา inverse ของ matrix สามคูณสาม กันนะคะ จากที่เรารู้ว่าสูตร A inverse เท่ากับ หนึ่ง ส่วน determinant A คูณกับ adjoint A step แรกเราจะหา determinant A กันก่อนนะคะ ต่อ สอง หลักออกมา สอง แปด สอง คูณลง คูณลงได้ลบสามสิบสอง ลบคูณขึ้น ลบเจ็ดสิบ ซึ่งไม่เท่ากับ ศูนย์ โอเค ต่อไปเราจะหา adjoint A adjoint A มาจากอะไร เอาง่ายๆเลย คือ minor ของแต่ละตำแหน่งใส่ไปก่อน ตำแหน่งนี้ตัดตัดเหลือ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ทำตัวถัดไป ตำแหน่งนี้ตัดตัดเหลือลบสามศูนย์หนึ่งลบหนึ่งลบสามศูนย์หนึ่งลบหนึ่งทำไปเรื่อยๆ จนครบทุกตำแหน่งนะคะ อย่าลืมใส่ transpose ให้ adjoint ด้วย transpose ตรงนี้ โอเค ทีนี้เรามาคำนวณกัน และอย่าลืมใส่ลบให้ตำแหน่งนี้ด้วย อ่ะ ทีนี้เรามาคำนวณกันคือหา determinant ของแต่ละตัว หาไปเรื่อยๆ แปด ลบศูนย์ได้ แปด ลบ ลบสามคูณลบหนึ่งเป็น สาม ลบศูนย์ได้ สาม อย่าลืมลบข้างหน้า ทำแบบนี้ไปจนครบทุกตัวนะคะ ต่อไปเราจะนำแต่ละแถวมา transpose เลยผลลัพธ์ที่ได้ แปด ลบ สาม ลบ สิบสี่ สิบ ลบ ห้า ศูนย์ ลบ สาม สอง ลบ สิบสอง สิบสี่ โอเค เราหาจอยได้แล้วตอนนี้ ทีนี้อย่าลืมว่าเอาไปเข้าสูตร หนึ่ง ส่วนลบ เจ็ดสิบ คูณกับ adjoint ลบ สิบสอง สิบสี่ ตอบค่ะ โอเค วิธีนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็ลองฝึกทำกันดู โอเคค่ะ